สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้นะครับเรามาเจอกันในรูปแบบของการพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นการพาชมรถในเชิงพาณิชย์ครับในแบรนด์ BYD เพราะวันนี้นะครับ BYD ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในตลาดประเทศไทยนะภายใต้การบริหารงานของบริษัทสยามแอดวานซ์เทคโนโลยีรีเลชั่นชิพนะครับภายใต้เครือของสยามกลการนั่นเองแน่นอนครับในความเป็นสยามกลการเนี่ยเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเขาคร่ำวอดกับวงการอุตสาหกรรมยานยนต์มากน้อยแค่ไหนตรงนั้นไม่ได้เป็นข้อสงสัยอยู่แล้วนะครับ BYD คือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ดังที่สุดในโลกแบรนด์หนึ่งนะจากประเทศจีนโดยเฉพาะในเรื่องของแบตเตอรี่โดยเฉพาะในเรื่องของรถไฟฟ้าที่เป็นเชิงพาณิชย์และไม่ได้มีแค่รถเชิงพาณิชย์อย่างเดียวนะครับเขายังมีรถที่เป็นรถยนต์นั่งด้วยแต่ในวันนี้สยามกลการบุกตลาดที่รถเชิงพาณิชย์ที่เป็นโฟล์คลิฟต์แบบนี้นะครับนี่เป็นรถหัวลาก ส่วนนั่น T3 นะครับเป็นรถตู้และสุดท้ายคือรถบัสนะครับ BYD มีทุกกลุ่มประเภทอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับว่ารถในแต่ละกลุ่มประเภทของเจ้า BYD เนี่ยมีดีอะไรบ้างเพราะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ในรถเชิงพาณิชย์แบบนี้นะก็ต้องขอตัวช่วยจากทาง SATR เขาละครับว่าเขาจะมาบอกอะไรกับเราบ้างและเจ้า BYD ที่เป็นรถเชิงพาณิชย์แบบนี้มีจุดเด่นอย่างไรมีจุดแข็งอย่างไรและทำไมตลาดนี้ถึงเติบโตขนาดนี้ครับ และรถนี้นะครับคือรถโฟล์คลิฟต์นะครับที่เขาใช้ในงานอุตสาหกรรมนะในการขนส่งสินค้าแต่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากต้องพึ่งน้องคนนี้ครับน้องอบครับอบนั่นเองนะน้องกบเนี่ยนะครับน้องอบเนี่ยจะมาบอกเรานะครับว่าจุดเด่นของ โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า
ครับ
ของ BYD เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนของรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าของ BYD นะครับ
ครับ
เราเริ่มกันที่ตัวออปชันภายนอกนะครับ ก็เป็นออกแบบมาในสไตล์แบบรถยุโรปนะครับ คือเป็นโฟล์คลิฟท์ที่ใช้โซนยุโรปนะครับ ในเรื่องของการ control นะครับ เราก็จะมีตัวรูปแบบการ control นะครับที่ค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย
อันนี้คือเหมือนกับว่าเราไปเป็นงาใช่ไหมเสียบ
ใช่ครับ เป็นงาเสียบเพื่อยกสินค้า
อ๋อเพื่อยกสินค้านี่ก็คือใช้ในโรงงานอ๋อโอเค
ในระบบพวกโลจิสติกต่างๆนะครับ
ครับผม
ตรงนี้จุดเด่นของเราก็จะมีทั้งตัวหน้าจอแสดงผลที่สามารถเป็นจอแบบ TFT ที่สามารถ
โอ้ยเป็นจอ TFT เลยเหรอ
ใช่ถูกต้องครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าในโฟล์คลิฟต์แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้
อ๋อ นี่มีรถยนต์นั่งนะ TFT เนี่ยใส่ในรถยนต์นั่งนะอ๋อ
อัปเดตขนาดนี้ ถูกต้องครับ <laughs> ใช่ใช่ครับผมใช่ฮะแล้วก็มีตรงนี้ที่วางแก้วนะครับ
โอเคครับผม
มีสามารถวางแก้วแล้วพร้อมกับ USB สำหรับชาร์จได้ชาร์จมือถือได้นะครับ
คุณสมบัติอย่างนี้พละกำลังดีกว่า
ครับ
เราเนี่ยรู้จักพวกโฟล์คลิฟท์ที่เป็นเครื่องดีเซล
ครับ
ไฟฟ้าเข้ามาแล้วเนี่ยพละกำลังเขาความประหยัดของเขาเป็นยังไงเนี่ย
ตัวนี้ประหยัดกว่าประมาณเกือบ 60%ครับในการยกกำลังที่ยังเท่าเดิมอยู่ ยังสามารถใช้แทนกันได้ถูกต้องครับ
พละกำลังเหมือนเดิม แต่ save
save ประหยัดพลังงานมากกว่าครับ
60% เลยเหรอ
ใช่ครับโดยประมาณถูกต้องครับ
ครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่อย่างน้อยๆจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของไอเสีย
ถูกต้องครับไม่มีไอเสีย
ไม่มีแน่นอน ไม่มีไอเสียที่ปล่อยเข้ามาในโรงงานแน่นอนใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยการรับประกันแบตเตอรี่หรือว่าดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่เพราะต้องมีหลายคนเขาค่อนข้างจะ concern ดีกว่ากังวลดีกว่าว่าเครื่องยนต์เราใช้กันมานานเรารู้อยู่แล้วซ่อมได้
ครับ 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 ครับ
พอมาเป็นแบตเตอรี่การดูแลการอะไรเนี่ยมันวุ่นวายกว่าไหม
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับผม
น้องจะเปิดอะไรน้องเปิดมาเลย
<laughs> นี่ครับเป็นทางด้านนี้นะพี่
นะเอาเปิดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่เรานั่งอยู่บนแบตเดี๋ยวนี้
ถูกต้องครับข้างในนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายพลังงานไปยังมอเตอร์นะครับข้างหน้าคร่าว
นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนด้วยนี่
ๆถูก ใช่ครับเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตเป็นแบตระบบปิดแล้วถ้าเกิดสังเกตเห็นโฟล์คลิฟท์ทั่วไปจะเป็นแบตเติมน้ำกลั่นมีจุดเติมน้ำกลั่นเยอะแยะหมดเลยแต่พอเป็นแบตลิเธียมนี่เป็นระบบปิดคือเรื่องการดูแลรักษานี่คือไม่ต้องไปเติมน้ำกลั่นเลยตลอดอายุการใช้งาน
คือพูดกันว่าเราไม่ต้องดูแล
ใช่ครับไม่ต้องดูแลเลยแบตเตอรี่
ก็คือปิดเขาไว้อยู่อย่างนี้
ถูกต้องครับไม่ได้เปิดเลยในทุกๆวันถูกต้องครับ
เขาทำงานของเขาเอง โอ้
แล้วเมื่อกี้ที่พี่สอบถามในเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ใช่ไหมอันนี้เรารับประกันอยู่ที่5ปีนะครับ
เหรอ
ถูกต้องครับเป็นใช่ครับเป็นจุดขายของเราเลยฮะ
เยอะนะเยอะนะนานนะ อ๋อในวันนี้คือตัวนี้รับประกันแบต5
ครับ
ปีเลย
ใช่ครับใช่ครับผมลูกค้า
โอ้โห ก็เรียกว่าใช้งานไปเลย
ใช่ครับใช้งานยาวๆ
แบตเสียภายใน 5 ปีเปลี่ยน
ใช่
ธรรมดาทั่วไปนี่แบตมันอยู่ไม่ถึง5 ปีนะถ้าแบตที่ไม่ใช่ลิเธียมอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับก็อยู่แค่มา2-3ปีก็เสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนลูกใหม่แล้ว
แต่นี่คือรับประกัน5 ปี
ใช่ค้าก็
อย่างเงี้ยยกพละกำลังของเขายกได้กี่ตันกี่อะไรเนี่ย
ตัวนี้ยกได้ 2.5 ตันครับ เป็นสเปครถ 2.5 ตัน แต่ที่เรามีขายเนี่ยเรามีตั้งแต่
อ๋อ
1.6 ตัน
ครับ
ไปตอนนี้ถึง 8 ตันเลยครับ
ถึง8 ตันเลย
เป็นถูกต้องเป็นไฟฟ้านะครับ
ราคาค่างวดเขาอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ถ้าเป็นรา
กลมๆเนี่ยอยู่ที่
คาขายก็อยู่ประมาณ
ล้านนิดๆมันก็จะแพงกว่าตัวรถดีเซลอยู่ประมาณ
ล้านต้นๆครับ ประมาณนั้นใช่ครับ ครับผม
300,000 3-4 แสนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าเทียบในจุดคุ้มทุนในการประหยัดพลังงานเนี่ยครับ
ครับ
ก็ภายในประมาณสัก3-5 ปีก็คืนทุนนะฮะครับผม
แต่ได้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับสิ่งแวดล้อมพวก
เนาะ
PM แล้วก็ความร้อนความเหน็ดเหนื่อยของพนักงานที่ขับรถนะครับจะลดลงไปพนักงานชอบครับพอไป
ยังไงครับยังไง
ก็คือถ้าปกติคนขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับถ้าเป็นรถเครื่องยนต์มันจะมีความร้อนขึ้นมาในระหว่างทำงาน
ครับ สั่นด้วย
ทำให้เราสูญเสียน้ำเหนื่อยเร็วแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคือมันทั้งความร้อนไม่มีแล้วก็เงียบวิ่งไปก็คือในโรงงานเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะลดมล
อ๋อ เหมือนรถโฟล์กอล์ฟอะเนาะไปแบบเนียนๆอ๋อก็คือ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มีส่วนทั้งในเรื่องของประหยัดด้วยแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของผู้ขับด้วย
ประหยัด สิ่งแวดใช่ครับครับ
อ๋อนี่คือตัวโฟล์คลิฟท์เขาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ปิดไงเนี่ยปิด
นี่ก็นี่เลยครับเป็นโช้คใช่ครับ
กดลงไปได้เลย
ครับผม
ถ้าคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ยครับระหว่างรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้ากับโฟล์คลิฟท์ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมพละกำลังอะไรต่ออะไรเหมือนกัน
เหมือน ใช่ครับเหมือนกันครับแต่จะมีจุดต่างคือเรื่องของอัตราการเร่งของรถไฟฟ้าจะดีกว่าเพราะว่ามันใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนครับนะฮะคือเหยียบปุ๊บก็ติดเบาะหลังติดเบาะเลยฮะ
โอ้ อ๋อ โอเค อ๋อ
ครับแล้วก็มีระบบ
โอเค
recharge ของมอเตอร์ด้วยเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยครับถูกต้องฮะ
อ๋อ regen ด้วย ถอนคันเร่งปุ๊บชาร์จกลับโอเคแล้วอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับหรือจะคล้ายๆกับระบบone pedal shift อะครับพี่
อ๋อโอเค
คือเราปลอดถอนคันเร่งปุ๊บรถหน่วงอัตโนมัติ
นิสสันคลิกเลยนะนิสสันคลิกเลยนะแหมสยามกลการเนี่ยมันทิ้งนิสสันไม่ได้จริงๆเลย
<laughs> ครับ ครับ
อ๋อก็คือยกคันเร่งปุ๊บเขาหน่วงเลย
ใช่ครับ
regen กลับทันที
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อมันก็คือการทำงานของรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบและนี่คือเจ้ารถโฟล์คลิฟต์นะครับที่ทาง SATR เนี่ยเขามีจำหน่ายอยู่แล้วนะแล้ววันนี้เนี่ยเขาขายไปเยอะมากแล้วนะเป็นร้อยๆคันแล้วนะขายให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับและยังไม่ได้หมดแค่นี้ครับนี่มีรถหัวลากด้วยใช่ไหมนี่เขาเรียกอะไรนะ
ต้องครับ <laughs> ใช่ฮะ ครับผม
ไอ้จิ๋วตัวนี้ครับ เจ้าตัวจิ๋วตัวนี้ก็เป็นรถหัวลากไฟฟ้าเหมือนกัน
ถูกต้องครับเป็นไฟฟ้าแบตลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเขาลากได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5 ตันครับที่ลากได้คือจะต้องมีโบกี้นะครับถ้า
โหเหรอ มีรางอะไรนะอ๋อ
ใช่ครับมีรางลากสินค้าไปยัง
หัว5 ตันเลยเหรอ
process ต่างๆถูกต้องครับ
อันนี้ T50
ใช่ครับก็คือ 5 ตันนั่นเอง
อ๋อ อันนี้ก็คือขายแล้วเรามีขายแล้ว
ถูกต้องครับ ขายแล้วครับในนี้จะใช้ในพวกอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ลากพวกแชสซีรถหรือว่าพวกเพลาไปยัง
โอ้
process ถัดไปนะครับเขาก็จะ
อ๋อส่งต่อไปส่งต่อไปตัวนี้เนี่ยมันชาร์จนานไหมกว่าจะ
ใช่ครับ ตัวนี้ชาร์จเร็วครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ชั่วโมง
ไว้นิดเดียวเอง
ใช่ครับแล้วก็วิ่งต่อเนื่องได้ 4-6 ชั่วโมงถ้าเทียบกับ้แบตเตอรี่ที่เป็นแบบเติมน้ำกลั่นเนี่ยชาร์จกันที
โอ
8 ชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็วิ่งได้ 4-6 ชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อก็คือตัวนี้มันก็มาช่วย
ถูกต้องครับ
เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนี่เป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมหนักๆต่อไปนี่ครับคันนี้ครับรถตู้ ตัว T3 นะตัว T3 นี่เป็นรถตู้ที่เรียกว่ารถตู้ทึบก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมไม่น้อยทีเดียวในตลาดนะครับเพราะว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย สามารถบรรทุกได้ 1.25 ตันและวิ่งได้ไกล 300 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 300 กว่าด้วยนะ 300 กว่ากิโลต่อการชาร์จ
ใช่ครับ
1 ครั้งตัวนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมเยอะไหม
เริ่มเข้ามาลูกค้าก็สนใจครับสอบถามเข้ามาทั้งใน inbox ครับผมแล้วก็มาดูด้วยตัวเองครับผมก็เหมาะกับอุตสาหกรรมที่ต้องการขนย้ายนะครับเพราะว่าอันนี้จะดีตรงที่เรื่องขนย้ายได้เยอะแล้วก็ไม่ติดเรื่องของเวลา
ครับผม อือฮึ แอร์เย็นไหมเนี่ย
ลองเปิดดูเลยครับ
เฮ้ยข้างในสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่ขี้เหร่อะ
ครับ
เฮ้ยไม่ขี้เหร่ปุ่ม start stop โหนี่สตาร์ทแล้วนะ ละเอียดมาก โอ้นี่เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะ เฮ้ยโหดู หน้าจอคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ราคายัง
ล้านหนึ่งนะเท่าที่ผมรู้อยู่ 990,000 ประมาณอยู่นี้นะ
ใช่ครับโดยประมาณการแบบยังไม่เป็นทางการนะครับครับผม
ราคาอยู่ประมาณ 990,000ไม่ถึงล้าน
ก็คือจับต้องได้ครับผม
นะครับราคาตัวนี้ไม่ถึง1ล้านบาทนะแต่ท่านผู้ชมดูนี่คือรถไฟฟ้าจริงๆเลยนะครับในรูปแบบไฟฟ้าเลยเฮ้ยมันนั่งใช้ได้จริงๆด้วยอ่ะความเร็วสูงสุดตัวนี้เนี่ยไม่เกิน90 ใช่ไหมรู้สึกว่าจะ limit อยู่ที่
ใช่ครับอยู่ที่ประมาณ ใช่ถูกต้องครับ
90 วิ่งได้ประมาณถ้า full load นะถ้าบรรทุกตันกว่าก็วิ่งได้ประมาณ350กิโลเมตรนะครับชาร์จนานไหมตัวนี้
ตัวนี้ชาร์จอยู่ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันครับ
เหรอ
ชาร์จเร็วครับนี่เป็น AC ชาร์จครับ
เป็น AC ชาร์จด้วย
ถูกต้องเป็นตู้ใช่ครับ
เป็นตู้ AC นี่ก็คือชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
เจ๋งว่ะนี่น่าใช้มากครับท่านผู้ชมนี่เป็นหนึ่งรูปแบบการบรรทุกของในรูปแบบใหม่ละและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนขับด้วยอ่ะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับสังคมด้วยคือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันไม่มีมลพิษนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังสิเขาบอกว่าตู้ตัวนี้ตัน2นะบรรทุกอ่ะไปดูดิครับว่าดีแค่ไหนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับมอเตอร์ไม่ใช่ดับเครื่องติดอยู่เรื่อยเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวตัวนี้นะครับ autolifethailand.tv จะเอาไปลองขับในอนาคต
อะไรครับผม
โอเค โหท่านผู้ชมดูข้างในเป็นแฟลตด้วยนะครับนี่พื้นเป็นแฟลตด้วยอ่ะโหนี่ขนแบบสบายๆเลยแล้วมันเปิดได้ทางด้านข้างและด้านท้าย
ใช่ครับด้าน ใช่ครับเปิดได้3ด้านเลยครับ
สามด้านเลยประตูสไลด์ซ้ายขวา
ใช่ครับ ซ้ายซ้ายขวาใช่ครับ
แล้วอย่างนี้นะมันมีรถยนต์นั่งไหมเป็นรถเก๋งได้ไหม
นี่ มีครับเป็นรถ7ที่นั่งครับผมเราสามารถใส่เบาะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลได้ครับ
เหรอ อ๋อเราก็มีรุ่นนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วตัวรถอ๋อ7ที่นั่งก็ต้องไปจดทะเบียนเป็นรถยนต์นั่งไป
ถูกต้องครับ
ราคายังไม่รู้นะแต่ก็น่าสนใจดีแต่โดน1.5 ล้านแน่ๆไม่รอดนะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์นั่งมันก็วิ่งได้เหมือนกันเหรอ90
ใช่ครับก็อยู่ราวๆ90
วิ่งไปไหนอะ90อะ <laughs> วิ่งไปไหนอะเอาไว้ขนของดีกว่าถ้าเป็นรถยนต์นั่งแล้ววิ่ง90เนี่ยก็ต้องเน้นแบบรถเรียนรถโรงเรียน
ครับ
เป็นรถโรงเรียนเป็นรถอะไรที่เน้นความปลอดภัยไปแต่ดูโหดูแล้วแข็งแรงปักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับท่านผู้ชมในคราวหน้านะเจ้าตัว T3 เนี่ยผมจะเอาไปลองขับดูซิว่าประสิทธิภาพการใช้งานเขาเป็นอย่างไรนะแต่เสร็จจากคันนี้ไปเจอคันยักษ์ใหญ่คันนู้นครับรถบัสนะครับซึ่งเขาเอาเข้าสู่โครงการ Smart Bus ด้วยครับของขสมกบ้านเราเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับคนไทยจะได้ใช้แบบนี้ไหมนะเดี๋ยวรู้กัน และตอนนี้นะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะผมขอหนีเข้ามาที่รถบัสของ BYD นี่นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะ BYD เนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วล่ะว่านำเข้ามาเราก็ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับแต่ถ้าดูจากมาตรฐานนะท่านผู้ชม
ครับ
นี่แค่เบาะนั่งคนขับอะยังเป็นแบบ bumper อย่างนี้อยู่เลยอะเฮ้ยโอเคนะ และท่านผู้ชมถ้าขึ้นมาแบบผมนะ จะมีความรู้สึกว่านี่คืออนาคตของรถเมล์บ้านเรานะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันไปแหละ
ครับ ครับ
นี่คือรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
แต่วันนี้ท่านผู้ชมจะมาดูนะ เราจะมาดูกันว่าเจ้ารถเมล์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างไร เริ่มตั้งแต่นะแพลตฟอร์มของพื้นเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะเป็นแบบราบมาเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ เพื่อช่วยในเรื่องของผู้พิการนะครับ มันจะไม่มี step บันไดแล้ว ถ้ารถเมล์รุ่นเดิมเนี่ยจะมี step บันได แต่รถเมล์รุ่นใหม่ในต่างประเทศในยุโรป step บันไดไม่มีให้เป็นแฟลตหมดเพราะเขาช่วยในเรื่องของคนพิการด้วย เป็นรถเข็นรถอะไรอย่างเงี้ยหรือคนพิการที่ไม่สะดวกในการเดินจะง่ายมากๆในการขึ้นรถ
นะครับก็จะเป็นทางลาดนะครับ
ยังไงครับ
นี่ครับ ก็เบานะฮะครับ
ครับ แล้วคนที่จะยกนี่จะเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นกระเป๋ารถเมล์นะครับใช่ครับพนักงานนะครับ
พนักงาน อ๋อก็คือนี่สามารถที่จะเข็นขึ้นมาได้เลยอ๋อ
ครับแล้วเข็นขึ้นมาถูกต้องฮะ ครับ
เฮ้ยเจ๋ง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 และเห็นบอกมันมีกลิ่งอะไรตรงนี้ด้วย
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นกิ่งสำหรับผู้พิการนะครับว่า
ถ้าผู้พิการมีความต้องการจะขึ้นกดนี่อ๋อ
เครื่อง ส่ง ใช่ครับกดตรงนี้ครับผม
พนักงานขับรถเขาก็จะทราบ
ครับ
ว่าอ่ะมี
เป็นผู้พิการก็จะออกมาบริการนะฮะ
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยมมากนี่เห็นไหมเจ๋งอ่ะเขามีไว้ให้นี่คือ
ครับ
support ไว้หมดแล้วครับและเราเข้ามานี่มันเป็นแฟลตแล้วนะประตูดูดิบานใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากนะนี่คือรูปแบบรถรุ่นใหม่ละเดี๋ยวเรามาดูภายในครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วตอนนี้นะเรามาอยู่กันด้านใน
ครับ
ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมว่ารูปแบบของรถเมล์มันดีขึ้นกว่าเดิมในความเป็นรูปทรงแบบนี้รูปแบบของรถเมล์มันต้องดีขึ้นต้องดีขึ้นกว่าปัจจุบันและนี่แอร์เย็นมากๆข้างนอกเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วว่าแดดมันร้อนแค่ไหนแต่เนี่ยเปิดประตูไว้ด้วยนะครับแอร์เย็นด้วยในเรื่องของความสูงท่านผู้ชมจะดูว่าความสูงของมันเนี่ยมันดูโล่งมันจะไม่รู้สึกอึดอัดถึงแม้ว่าเราจะมีพี่น้องพ้องพี่เราจะมาเบียดกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็ยังหายใจออกเพราะมันสูงมากและเขามีช่องเรียกว่าประตูนิรภัยเนี่ยอยู่ด้วยนะบนนี้ก็จะเป็นตัวระบายอากาศอยู่ด้านบนนี้นะครับแล้วเวลามีประตูนิรภัยเขาจะมีที่ทุบกระจกที่อะไรต่ออะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนี่ตัวทุบกระจกตัวอะไรจะมีหมดนี่เป็นมีกิ่งด้วยนะ
ถูกต้องครับ
กดกิ่งอยู่ตรงนี้นะนี่กิ่งมือจะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปเอื้อมกดตามข้างประตูแล้วนะจะอยู่ตรงนี้นะครับมีทุกเสาด้วยในตัวกริ่งกดว่าจะลงบริเวณไหนนะครับและมาตรฐานที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าเวลามีผู้พิการเอารถเข็นมาจอดไว้ตรงนี้ได้เลยนี่คือสิ่งที่เขา support เอาไว้หรือว่าถ้าไม่มีนะมันก็เป็นเบาะกลางผู้โดยสารทั่วไปนั่งได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีผู้พิการขึ้นมาก็ถูก support เอาไว้พื้นที่นี้ถูกเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนี่คือสิ่งที่มันดีมากๆและนี่ดูด้านท้าย มี step ขึ้นมานะครับมันเป็นรถเมล์ที่น่าขึ้นมากนะในวันนี้ถ้ามันมีรถเมล์แบบนี้อยู่เขานำรถคันนี้เนี่ยไปทดลองใช้มาแล้ว
ครับ
วิ่งระหว่างไหนนะธรรมศาสตร์สนามหลวงใช่ไหมสาย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
39 เก่าอ่ะปอ 39เนี่ยแหละผมว่ารุ่นเก่าครับเรียกปอ 39 ไม่รู้ว่าสายปัจจุบันเรียกอะไร
ใช่ครับ ครับ แล้วก็มี test ถึงสุวรรณภูมินะครับใช่ครับ
โอ้ไปสุวรรณภูมิด้วยอันนี้คือทดลองวิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ทดลองวิ่งอยู่ประมาณ5สายในกรุงเทพที่จากอู่รังสิต
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าบ้านเราก็กำลังก้าวเข้าสู่ยุครถไฟฟ้า
ใช่ครับ
นะครับมันก็จะมีรถไฟฟ้าให้ในหลายๆรูปแบบแหละตัวนี้นี่กี่ที่นั่งอ่ะพี่อบ
ตัวนี้33ที่นั่งครับ
33 ที่นั่งแล้วถ้าบรรจุเต็มยืนด้วยอะไรด้วยได้จะมีสัก
ใช่ครับ
70 หรือได้เนาะประมาณ 70 60 70 แต่ผมชอบอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมนอกจากความกว้างขวางความใหม่ความเก่าอะเดี๋ยวเรามันยังไงใช้ไปมันก็ต้องเก่าแต่ว่าสิ่งที่มันดีก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนี่คือทางออกฉุกเฉินนะเนี่ยทุบออกได้เลยนะครับแล้วดูบานมันใหญ่ขนาดนี้เวลารถเกิดอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำเนี่ยมันมีทางออกฉุกเฉินให้หมดเลยนี่กระจกนี้เป็นกระจกนิรภัยหมดนะ
น่าจะ ได้ครับน่าถึงประมาณ70ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ช่วงต้นช่วงแรกก้าวแรกของ BYD กับ SATR นะครับก็ต้องบอกว่าทางสยามกลการ Advanced Technology Relationship เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะจริงจังนะวันนี้บอกได้เลยว่าเขาจริงจังมากและเดินหน้าใน BYD อย่างมากเท่าที่ผมทราบมานะครับในปีหน้าเนี่ยทาง SATR มีแผนที่จะลงทุนผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะแบตเตอรี่รถไฟฟ้า BYD ในประเทศไทยมูลค่าการลงทุนบอกได้เลยครับว่าหลายพันล้านบาทแน่นอนนั่นคือหนึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทาง SATR เนี่ยเดินหน้าในตัว BYD จริงจังแน่ๆถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะบุกตลาดเขาจะเปิดตลาดด้วยรถในกลุ่มเชิงพาณิชย์ซึ่งแน่นอนครับทางสยามกลการเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในกลุ่มรถเชิงพาณิชย์เขาบุกตลาดนี้ก่อนไม่ผิดเป็นสิ่งที่เขาเดินถูกทางแล้วเพราะวันนี้เนี่ยยอดขายของโฟล์คลิฟท์เองยอดขายของรถตู้เองยอดขายของเจ้ารถหัวลากเองก็ไม่น้อยหลายร้อยคันแล้วกินไปแบบเงียบๆโดยที่เราไม่ได้อยู่ในวงการเราไม่ได้รับทราบว่าเขาเดินหน้าไปไม่น้อยแล้วทั้งในเรื่องของการบริการหลังการขายทั้งในเรื่องของช่างต่างๆเนี่ยทาง SATR เขาเตรียมตัวมาหมดแล้วที่ผมพูดมา Product ทั้งหมดเนี่ยศูนย์บริการของ SATR เขารองรับหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเขามีช่างที่ส่งไปฝึกอบรมเขามีช่างที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ทุกอย่างได้หมดแล้วนะและปีหน้าศูนย์บริการอย่างเป็นทางการโชว์รูมอย่างเป็นทางการของ SATR หรือสยาม Advanced Technology Relationship เนี่ยจะเปิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับจะมีศูนย์บริการชัดเจนและการเปิดศูนย์บริการนั้นนะจะมาพร้อมกับรถยนต์นั่งด้วยรถยนต์นั่งในตัว E6 ซึ่งผมคาดว่านะรถยนต์นั่งที่จะมาเนี่ยจะต้องเป็นตัว E6 ในตัว Generation ใหม่ที่เป็นพวงมาลัยขวานะครับตัวนี้แหละในประเทศจีนเนี่ยเปิดตัวพวงมาลัยซ้ายไปแล้วในตัวพวงมาลัยขวาต้องมาแน่ๆในปีหน้านั่นคือแผนในอนาคตที่ทาง autolifethailand.tv และผมเนี่ยคาดไว้ว่าทาง SATR ต้องบุกตลาดรถยนต์นั่งสำหรับลูกค้าทั่วไปด้วยเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่รถเพื่อการพาณิชย์แต่เพียงอย่างเดียวเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่รถบัสแต่เพียงอย่างเดียวแต่ตลาดเนี้ยท่านผู้ชมครับเขาไม่สามารถที่จะอยู่เพียงแค่กลุ่มธุรกิจใดกลุ่มธุรกิจหนึ่งได้เขาต้องทำควบคู่ไปในทุกธุรกิจนะครับในรถในทุกประเภทที่ BYD มี และวันนี้นะครับ BYD บอกได้เลยครับ เขาเดินมาอยู่ภายใต้การบริหารงานของ SATR แล้ว หรือว่าสยาม Advanced Technology Relationship อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อตอนต้นว่าอยู่ภายใต้ปีกของสยามกลการอุตสาหกรรม ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าเขาเชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรมมาไม่น้อยทีเดียวตั้งแต่ผมทำข่าวมาวันแรก 20 กว่าปีที่ผ่านมา ผมก็ทำข่าวในค่ายสยามกลการมาเหมือนกัน ผมทำข่าวมาตั้งแต่คุณพรเทพ ดร.พรพินิจผมทำข่าวมาตั้งแต่รุ่นนั้นมาหมดแล้ว ผมรู้จักทางกลุ่มนี้ดีว่าเขาเก่งหรือไม่เก่ง แต่ในวันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงและพลิกผันตัวเองไปไม่น้อย จากเดิมสยามกลการคือตัวแทนจำหน่ายและผู้ผลิตรถยนต์นิสสันในประเทศไทย แต่ด้วยกระแส global บริษัทแม่นิสสันมอเตอร์กระโดดเข้ามาเอง ซื้อโรงงานไปเปลี่ยนการปรับเปลี่ยนผู้ถือหุ้นเปลี่ยนการบริหารงานให้บริษัทนิสสันเข้ามาบริหารงานแทน สยามกลการก็ลดบทบาทตัวเองมาเป็น dealer ลดบทบาทตัวเองมาเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ของประเทศ และวันนี้สยามกลการก็ได้เดินมาอีกหนึ่งบทบาท คือการนำเข้าผลิตภัณฑ์ BYD และในอนาคตเขาประกอบ BYD ในประเทศไทยแน่นอน แต่วันนั้นเราต้องรอคำตอบที่ชัดเจนครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่มีแผนการลงทุนอย่างไร รายละเอียดทั้งหมดจะสรุปแน่ ๆ ในปีหน้าครับ และนี่คือการพามารู้จักแบรนด์ BYD ในประเทศไทยของ autolifethailand.tv ในวันนี้นะครับ ผมนิธิ ท้วมปฐมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชม ผมขอลาไปในเจ้ารถบัสแอร์เย็นๆแบบนี้ดีกว่าครับแอร์เย็นจริงนะเนี่ยอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีๆ แบบนี้นะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ